สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับวันนี้เราจะมา เอ่อ มาเล่นรีวิวเซิร์ฟนี้นะครับ นี่เซิร์ฟนี้ Hypixel Pocket H L A L P S A นะ จะ อืม รอสักครู่นะ กวนตีน เวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบสี่จุดศูนย์ b7 นะฮะ วันนี้ก็มีการอัพเซิร์ฟมาแล้วจาก สิบสาม นะ ก็จะมีหลายอย่างนะครับ เยอะแยะเลย แต่ว่าส่วนมากผมจะเล่นอันนี้นะ Skyware สนุกมากเลย มาแล้ว แปดทับสิบสองคนครับ ตอนนี้ครบแล้วนะ เติมนี้จะครบไวมากนะฮะ เฮ้ย พีโรบาย มาเจอกับผมหน่อยไหมล่ะ ก็ผมเล่นไม่เก่งนะครับอันนี้ มาแล้ว เล่นไม่เคยจะชนะสักที ตึบ มาถึงเราก็เล่นเลย ไม่มีอะไรเลยนะเนี่ย ลวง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  มันต้องขุดตลอดเลย ลงยาก ลงยากลงเย็น กล่องมีอะไร โอ้ ใช้ได้ใช้ได้เยอะ ก็จะมารีวิวนะครับ คนเยอะมากแล้วแหละ ก็ถ้าหากยังไง แบบ ถ้าอยากเล่น เดี๋ยวผมจะลองทิ้ง ไอ พี ชื่อเซิร์ฟ แล้วก็ point ไว้นะครับ พอร์ต point อะไรที่ใช้เล่นเนี่ย ขุด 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 สะบัดแขนขุด ขุด ก็ผมชอบมากเลยอ่ะ อันเนี้ย มันสนุกมากเลยนะ ตอแหลเหลือเกิน เสียง ขุดสิ ไม่ ไม่ขุด ไม่ขุด นะครับ ไม่เห็นมีที่ เรื่องมากซะด้วยนะ อะไร เหลือสิบคนเหรอเกือบล่วง เราก็ได้มาแล้วนะครับ มีที่ขาประวางบน ไม่เป็นไร อ่ะ หายไปไหนอ่ะ ไม่ใช้เหรอ โถ่ไอเวน เพิ่งจะเล่นได้สองตา กูจะขึ้นยังไงล่ะเนี่ย บล็อกขึ้นมาสิ โง่ทำไม ของของดาบดาบไม่มีเลยเหรอเนี่ย เหลือห้าคนครับ ในเซิร์ฟ เออ เราต้องต่อบล็อกไป ต่อบล็อกไป มีใครเล็งมาไหม ไม่มีครับ ลุยเลยอย่างงี้ ลงไปอีกครับ ไปต่อ ใครเล่นกันแล้ว ใครเล่นกันแล้ว อุ้ยล่วงครับ เวรกรรม โมแต่ดู อ่า ก็แค่มารีวิวยังไม่ได้เล่นจริงเลย ใครที่อยากจะมาเล่นนะครับผมก็ เดี๋ยวรอ ไอ พี ได้เลย ลัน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 เดาจังใดก็บ่รู้เดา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 จังใดก็บ่รู้เดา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  บ๊ายบายลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เย้